รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ในรายการ
มาจิเดะ Japan X
เจแปน เอ็กซ์ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเที่ยวกันอยู่ในแถบฮิเมจิ อยู่ในจังหวัดเฮียวโกะจริงๆเราควรจะกลับบ้านไปแล้วล่ะ
อืม ครับ ใช่ แต่ว่าสองคนเบรกแตกไปหน่อย
คือถ้ามองจากภูมิภาคแล้วเนี่ยนะคะ มันมีมันยังไปต่อได้นะ เราก็เลยแบบเออเอาเอาอีกสักหน่อยนึงก็แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆดูจากในแผนที่นะคะ ภูมิภาคคันไซเนี่ยมันจะรวมอยู่หลายจังหวัดเฮียวโกะเราไปมาแล้ว
อ่า
เลยมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโอกายาม่าโทโทริชิมาเนะเที่ยวต่อกันได้เลย
อ่า เที่ยวต่อเลยเออจริงๆเนี่ยตอนแรกคิดว่าการเดินทางตอนตอนที่เรารู้สึกว่าจบเฮียวโงนเนี่ยเราก็อยากเดินทางต่อแต่กลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะเดินทางนานไหมจริงๆใช้ชินคันเซ็นแค่ยี่สิบนาทีก็ถึงแล้วโอคายาม่า
อืม เออ ใช่แล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ จากประเทศไทยนั่งเครื่องบินมาลงที่คันไซที่โอซาก้าแล้วก็นั่งรถไฟต่อมาที่ Okayama ได้เลย
เออ
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเริ่มเที่ยวในแถบนี้ก่อน เริ่มจากที่ Okayama ก่อนเลย
โอเค
ไปถ้าจะมาเที่ยวในแถบนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องทำความรู้จักกับสถานี Okayama ไว้ก่อนเลย เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นสถานีใหญ่
อืม
แล้วก็เป็นสถานีที่มีรถไฟผ่านหลายสายรวมถึงชินคันเซ็นด้วย
ครับผม
อืมและเวลาที่เราจะข้ามเกาะนะ จากฮอนชูข้ามมาฝั่งเกาะชิโกกุเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ที่นี่เนี่ยเป็นทางเชื่อมต่อได้
รถสถานีง่ายดีเนาะ
ใช่ใหญ่แต่ไม่หลงง่ายมากดีมากเลย
อ่า โอเค
โอ้
อ่า
ถ่ายใหญ่เลยรู้จักว่าเนี่ยใครเนี่ย
โมโมทาโร่ไง
เฮ้ยเก่ง
รู้จักไหมเนี่ย
โอ้โหทำไมยังไม่รู้จัก
โมโมทาโร่ดังไปทั่วโลก
ตีกัน เออ
จริงๆเนี่ยใครเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับโมโมทาโร่คือผู้ชายคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญมากและเกิดมาจากลูกท้อโดยที่เขาเดินทางออกไปกับเพื่อนเขาสามคนก็คือเนี่ยมีหมาลิงแล้วก็ไก่
อืม เออ เออ
โดยที่เขาไปปราบโอนิ
อ๋อเหรอเออ
ยักษ์ แล้วสุดท้ายปราบสำเร็จ
โอ้
เท่มากอ๋อ
โอ้ เท่มากตอนนี้น้องเราเท่มากก็บอกให้เพื่อนๆได้เป็นความรู้เพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ ทำความรู้จักกับสถานี Okayama ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่า
อืม ครับผม
ขั้นแรกนี่เลยคือขึ้นเหนือไปก่อนเราจะไปกันที่ยามาดะบีฟาร์ม
ครับ อืม
อ่ะโอเคเดินทางกันเลย
ไปเลย
สำหรับทริปนี้อุ้มขอพาเพื่อนๆมาแนะนำจุดท่องเที่ยวใหม่ๆในภูมิภาคซันอิน เราจะเดินทางกันด้วยรถที่ทางเมืองเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้ เพื่อทำความรู้จักกับสถานที่ต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง ทริปนี้อุ้มขอสำรวจเส้นทางให้เพื่อนๆก่อนละกันนะ
เดินทางมาประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะเราขึ้นเหนือมาตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคากามิโนโช
อ่า ครับผม
อืมตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่นี่ตรงนี้ชื่อว่ายามาดะบีฟาร์ม
อ่า
เขาทำเกี่ยวกับเรื่องฟาร์มของผึ้ง
อืม
แล้วก็จะมีร้านที่แบบขายพวกน้ำผึ้งมีโรงงานที่ทำเกี่ยวกับน้ำผึ้งแล้วก็มีแลบวิจัยเกี่ยวกับน้ำผึ้งด้วย
อย่างเจ๋งเลย
อืมครบวงจรเลย
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูจุดแรกกันก่อนเลยเนาะนี่บุญบุญ
อืม
Factory
บุญบุญ Factory ไป
ป่ะ
เดินเข้ามานะคะส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปเกี่ยวกับน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆก็อยู่ตรงนี้แต่ว่าเขาบอกว่าด้านหลังเนี่ยมีลายผลิตที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ด้วยอยากดูตรงนั้นมากกว่าเดี๋ยวเข้าไปดูเลย
อืม
ข้างหลังตรงเนี้ย นี่ไง
อุ้ย เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่คือ candy
อันนี้เขาผลิตตัวที่เป็นลูกอมผสมน้ำผึ้ง
น่ารัก
หืมนี่มันแบบเขากำลังเอาตัวน้ำผึ้งออกมาแล้วก็บิดเป็นเกลียวแล้วก็ตัดเป็นเม็ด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 แล้วพอมันขึ้นสายพานไปนี่คือเป็นเม็ดแบบ
อืม เป็นอันเล็กๆละ
พร้อมอมแล้วอ่ะเออ
อืมอันนี้คือน้ำผึ้งแล้วมาทำให้มันแข็งใช่ป่ะเจ๊
ใช่ หืมอยากกินตอนที่มันเป็นแท่งอย่างเงี้ยอยู่จังอ่ะ
เออน่าจะมันนะ
เยอะเอออยากกินเหมือนคล้ายๆตังเมอะเนาะแบบ
เออ
อืม โอ้นั่นไงมันเป็นเม็ดแล้วนี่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 
โอ้ยแล้วเม็ดมันเท่ากันหมดเลยอะนะ
ใช่แล้วเขาก็เอาจากเม็ดนี่มาเขย่าเขย่าเขย่าให้แล้วก็เอาพัดลมเป่าให้มันเย็นแข็งตัวหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็เข้ากระจายตรงฝั่งหูอยากไปอยู่ตรงหน้าที่นั้นน่ะ
อืม กินเพลินเลยว่า
ที่คัดเม็ดน่ะ
เจ๊อยู่ไม่ได้ขายอะ โอ้ย เอากลับไปฝากออฟฟิศซะห่อเนาะเพลิน
เมื่อกี้ไปดูลายผลิตกันมาแล้วตอนนี้เนี่ยมาลองชิมกันหน่อยดีกว่าไหมว่าของเขาเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำผึ้งที่
ๆอืม มีหลาย
เป็นรสของเกสรดอกไม้
อืม
ก็จะมีรสของดอกอาคาเซีย
ครับ
มีรสของดอกโซบะอืม
อืม
ที่เอาอาคาเซีย
ผมเอาโซบะ
ได้ ดูซิว่ารสชาติจะเหมือนกันไหม
โอ้ใส่ปิ๊งเลย
ชิมเลย อืม หอม
ผึ้งมันไปกินเกสรของดอกไม้อันไหนมามันก็จะเอามาผลิตเป็นตัวนั้นใช่ไหมหมายถึงว่าเช่นไปกินดอกโซบะมามันก็จะกลายเป็นน้ำผึ้งของกลิ่นของดอกโซบะ
อืม งบ งบ
อืมอร่อย
นะ
หวานเจี๊ยบ
อืมชิมพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันดีกว่า
โอเค
อ่ะ เดินทางต่อมาอีกประมาณสิบนาทีนะคะก็จะมาตรงส่วนที่เขาเลี้ยงผึ้ง
อืม
อืมนี่ตรงนี้
เห็นเลย
เห็นไหม
กล่องเพาะเลี้ยง
เห็นรังตั้งแต่อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าข้างในมีเยอะไหม こんにちは
こんにちは。
ようこそ山田養蜂場へ。
はい。
はい、よろしくお願いします。
はい。こちらの方が山田養蜂場のミツバチを飼っているところです。どうぞ近くまで。
อ๋อ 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 ตรงนี้นะคะเรามาลึกเข้ามาในส่วนที่เป็นรังผึ้งแล้วอืมคนนี้เขาก็จะเป็นคนจากของยามาดะบีฟาร์มก็คือจะเป็นคนที่มาพาเรามาดู
อืม
คือในเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันไม่ใช่รังเปล่านะ มันยังมีผึ้งอยู่
มีผึ้งอยู่ข้างใน
เนี่ยดูจากที่มันบินบินอยู่นี่คือมันยังมีผึ้งอยู่นะ ใช่ ต้องเดินแบบระวังระวังหน่อย เขาบอกว่าคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงฤดูหนาว เขาไม่สามารถที่จะเปิดรังผึ้งให้เราดูได้ เพราะว่าช่วงเนี้ยผึ้งจะดุมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้อนเนี่ยผึ้งมันก็จะ
อารมณ์ดีละ
อารมณ์ดีหน่อยก็จะไม่ต่อย ฉะนั้นก็เอ่อเสียดายแต่ไม่เป็นไรอย่าเปิดเลย
寒いけどあったかい時は出て花の蜜集めたりもしてます。
อ๋ออืม คือหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะไม่มีดอกไม้ให้เขาได้มาดมเกสรนะคะมันก็เลยทำให้เขาอาจจะ
อืม หิว
เอ่อหิวแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดไปเนี่ย <laughs> พี่ก็ดูหวานหวานเขาอาจจะดูดพี่ได้
<laughs>
こっちもなんですけど、
อ๋อ
อ๋อนี่มีผ้าคลุมไว้
これであったかくしてる。
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ชอบอันนี้ อันนี้น่ารัก
อ่า
เป็นวิธีการที่แบบน่ารักมาก คือไอ้ตะแกรงเนี้ยเอาไว้จับผึ้งที่เกเร
อ่า
คือผึ้งมีสองอย่าง มีผึ้งทำงานกับผึ้งเกเร ผึ้งเกเรเนี่ยจะมากินผึ้งที่ทำงาน ซึ่งเป็นตัวเล็กกว่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาตัวตะแกรงเนี้ยไปอยู่ที่ข้างหน้าทางเข้าออก
อืม
ตัวผึ้งที่ขยันทำงานเนี่ยก็จะตัวเล็ก เข้าลอดตรงนี้ แล้วก็ออกมาตามรูที่เป็นลูกกรงนี้ได้
อืม
แต่ผึ้งที่เกเรออกไม่ได้ครับ
โดนดักออกไม่ได้
เพราะว่าอ้วนไม่ทำงานไง ตัวใหญ่ออกจากลูกกรงไม่ได้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอบคุณพี่สตาฟกันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเราได้ไปตรงอื่นกัน
โอเค
本当にありがとうございます。
ありがとうございます。